ครับสวัสดีครับคลิปนี้พบกับ มาเบิ่งนะครับได้พอดีได้โอกาสกลับจากกรุงเทพมา ก็เลยมาปล่อยแพะที่เลี้ยงไว้ครับปกติเพิ่นก็สิอยู่ผูกตัวหนึ่ง เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่งนะครับผูกหนึ่งตัวผูกแม่มันไว้ แต่บ่แม่นแม่ลูกเด้อผูกแม่ใหญ่ไว้แม่เฒ่าไว้แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ปล่อยตัวน้อยตัวน้อยก็สิแล่นทั่วล่ะครับ วันนี้ก็เลยลองปล่อยเบิ่งว่าสองคนไอ้สองตัวเพิ่นสิไปทางใด ตอนแรกผมจูงไว้พู้นเอาไปลงนานะครับเพราะว่ามันมียอดข้าว พอได้ไปเสร็จทำท่าย่างหนีให้เพิ่นว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อเพิ่นสิเล็มแล่นกลับมาคอกครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเพิ่นอีก เพิ่นก็ย่างเลาะหาเล็มกินนั่นกินนี่ยังไม่กินใบไม้แห้งคือเก่าครับใบเกษตรแห้งใบหยังแห้ง รุดหยังบ่เนี่ยกรอบๆๆๆอยู่ เข้าใกล้ก็บ่ได้ครับ เข้าใกล้ก็แล่นหนี กำลังท้องครับกำลังท้องตอนมาก็ซื้อบ่มีไอ้บ่มีเงินซื้อนะบ่ทันบ่ทันมีเงินซื้อไอ้ตัว ตัวแม่สาวปกติเขาสิเลี้ยงตัวเมียตัวผู้ ผักเกษตรนะครับ อันนี้ได้ขอซื้อจากสีคิ้วนะครับบอกว่าเอาตัว ที่มันทับแล้ว บ่ครับมาแรกๆกินโครงกระดูกเด้ ตอนนี้ก็กิน จะกินส่วนใหญ่กฐินเป็นหลักครับกฐินนี่ผักเกษตรนี่ ผักเกษตรนี่เป็นหลักเลย แม้มีแหน่ก็ข้าวเปลือก เห็นพอนั้นไปลักกินข้าวเปลือกโคน ข้าวเปลือกที่เรา เกี่ยวข้าวมาแล้ววางไว้เพิ่นก็ไปลักกินนะครับ ก็เลยเอาลองให้เพิ่นกินเพิ่นก็กิน ก็สลับกันไปครับ ลองเบิ่ง ทางพุ่นก็มีเป็ดครับแต่ว่าจักอยู่ไสนี่ยอดขี้เหล็กครับยอดขี้เหล็กโอ้ อัวๆเลยครับ ปุ๊บๆๆอืมไปทันนะครับเห็นนกธรรมชาติสุดๆครับ อยู่ศรีสะเกษเด้อครับเด้อธรรมชาติสุดๆเลยอยู่ศรีสะเกษครับ กำลังสิมองหาเป็ดครับบ่เห็น หมู่เจ้าเห็นบ่อยู่พู้น เห็นแต่ไก่ ไก่ครับ มันสิมีแมลงมาเกาะตาม ยอดหญ้ายอดผักครับเพิ่นก็เลยสิไปกิน เดี๋ยวตามไปเบิ่งแพะต่อนี่ครับตัวนี้กัดผมยัง เนี่ยสองแขวสองคมอะครับ ตอนนี้ยังบ่ยอมให้เขาใกล้อยู่มาเห่าหมดคืน ปุ้ย <laughs> เบิ่งต่อนะครับว่าเพิ่นกินอีหยัง เห็นพ่อบอกว่ากินหมดเป็นกิโลเฮ็ดจั่งใดสิหาให้กินได้หั้นนะมื้อหนึ่ง อยากปล่อยถิ่มไว้ครับแต่ย้านหมาเจ้าของบ่กัดนะครับเพราะว่ามันหยอกกันแล้ว เห็นไหม หมาเจ้าของมันหยอกกันกึกกักกึกกักแต่ว่าย้านหมาหมาทางอื่นมาแล้วสิมากัดมัน ลมว่อยๆนะครับเด้อ เงียบ เมื่อกี้มันขี่นะครับนั่นซุ่มบ่ทัน มาออกมา เจ็บเจ็บ ขามาขามา อุ้ย โอ้ย หยอกก็มึงกับเปื้อนมัดมือแล้ว อืม กัด โอ้ยเจ็บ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  เปื้อนหมดเลย หอมหอม